เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา นับเป็นวันประวัติศาสตร์แห่งชีวิตที่ทรงคุณค่าและงดงามอีกครั้ง เมื่อเหล่านาคธรรมทายาทในชุดขาวบริสุทธิ์ เดินประนมมือสงบนิ่ง พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพ ผู้ปกครอง และญาติมิตร ร่วมประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ วัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง ค่อยๆก้าวเดินอย่างมั่นคง พร้อมกับเสียงสวดมนต์บทอิติปิโส ดังก้องกังวานในใจ ที่ทุกท่านต่างประคองใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งภาพในวันนี้นะคะก็เต็มไปด้วยภาพที่มีแต่ความปลาบปลื้มใจที่ยากจะลืมเลือน และติดอยู่ในใจของทุกท่าน หลังจากเสร็จพิธีเวียนประทักษิณนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีวันทาสีมาณหน้าพระอุโบสถ พร้อมกันนี้ผู้ปกครองได้นำผ้าไตรและบาตรยกขึ้นกล่าวคำอธิษฐานจิตด้วยใจที่ผ่องใส ในส่วนของนาคธรรมทายาทก็ได้แปรแถวเดินออกมาจากวิหารพระนอน เพื่อประกอบพิธีขอขมาต่อผู้ปกครอง โดยก่อนประกอบพิธีขอขมา นาคธรรมทายาท เจ้าภาพ ผู้ปกครอง และคณะญาติ ได้น้อมใจปฏิบัติธรรม ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ และในโอกาสนี้นาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครอง ซึ่งในช่วงนี้นับเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่ง โดยเฉพาะบิดามารดาและผู้ปกครองที่ต่างรอคอยวันนี้ เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่บุตรจะได้กล่าววิสุทธิวาจา ขอโทษอโหสิกรรมที่เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อท่านผู้มีพระคุณ เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของชีวิตพรหมจรรย์ เพราะนับจากนี้ต่อไปจะเป็นเหมือนการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิตสมณะที่สงบและสว่างไสวมากกว่าบนหนทางการสร้างบารมี พร้อมกันนี้ผู้ปกครองก็ได้มอบผ้าไตรและบาตรให้แก่นาคธรรมทายาท โดยก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้เข้าสู่พิธีบรรพชาและอุปสมบท ทุกท่านได้นั่งหลับตา น้อมใจ นึกถึงพระคุณของคุณพ่อ คุณแม่ และผู้มีพระคุณ จากนั้นนาคธรรมทายาทได้เข้าพิธีขอบรรพชา พิธีกรรมเริ่มด้วยผู้แทนนาคธรรมทายาทได้ถวายพานพุ่มแด่พระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง พระอุปัชฌาย์ จากนั้นนาคธรรมทายาท ได้กล่าวคำขอบรรพชารวมทั้งได้ประกอบพิธีขอสรณคมศีลและพิธีขอนิสัย หลังจากบรรพชาแล้วทุกรูปก็ได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทเป็นพระธรรมทายาท ซึ่งการบวชครั้งนี้เป็นการบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ และจะได้เดินธรรมยาตราในเส้นทางพระผู้ปราบมาร บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งกิจกรรมจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านที่ได้อุปสมบท ณ วัดสองพี่น้องพระอารามหลวงในครั้งนี้ ถือว่ามีบุญมาก เพราะเป็นสถานที่เกิดในเพศสมณะ เป็นสถานที่บรรพชาอุปสมบทของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ปัจจุบันพระอุโบสถวัดสองพี่น้องเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันหล่อและอัญเชิญประดิษฐานไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการเกิดในเพศสมณะของท่านณวัดแห่งนี้ และการบวชของท่านชายในวันนี้ยังส่งผลถึงบิดามารดาผู้มีพระคุณที่ท่านจะได้ปลื้มใจในการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีของลูกผู้ชายที่ไม่เพียงจะทำให้ท่านได้บุญใหญ่เท่านั้น แต่ยังทำให้ท่านได้เป็นญาติในพระพุทธศาสนาอีกด้วย
แฟนเคยบวชไปแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาตั้งใจว่าเขาอยากจะบวชอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเหมือนว่าครั้งแรกอะค่ะ คือเขาไม่ค่อยได้ตั้งใจ เขาก็มองว่าอาจจะ เขาเองอะ ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้บุญเท่าไร เพราะว่าเขามองว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่เป็นวัยรุ่นน่ะค่ะ แต่ช่วงเนี้ยคือเหมือนเป็นวัยทำงาน วัยแบบที่มีอายุขึ้นมา แล้วเขามีความตั้งใจด้วยตัวเอง ก็รู้สึกตื้นตัน แล้วก็เหมือนแบบได้เห็นบรรยากาศ แล้วก็ได้เข้าร่วมพิธีต่าง ๆ อะค่ะ มันก็ทำให้หนูรู้สึกแบบว่า อืม ดีแล้วที่หนูอะสนับสนุนความตั้งใจของเขาอะค่ะ แล้วก็เหมือนแบบพอตอนที่เราแบบเห็นพ่อแม่ คือพ่อแม่แฟนมาด้วย ก็คือพ่อแม่แฟนอุ้มบาตรถือผ้าไตร อย่างเงี้ย แล้วก็เดินทำพิธีอะค่ะ เหมือนเรารู้สึกแบบ อืม เราตื้นตันใจอะค่ะพี่ ครั้งหนึ่งถึงหนูไม่ได้บวชเอง แต่ว่าโอเคหนูได้ร่วม แฟนหนูได้บวช อย่างเงี้ย หนูรู้สึกตื้นตัน วันนี้ก็คือมากันหมดเลย <chuckles> มาทั้งครอบครัว ค ครอบครัวเลย แล้วก็ขอบคุณที่มี เอ่อ กิจกรรมดี ๆ แบบเนี้ยค่ะ มัน มันไม่ใช่เหมือนที่หนูคิดมา เพราะหนูคิดมาแค่ว่า อ่า อาจจะแค่โกน โกน โกนหัวแล้วก็เข้าโบสถ์อะไรแค่นี้ เพราะหนูเห็นพิธีกรรมต่าง ๆ ค่ะ หนูก็รู้สึกว่า เออ มันครบอะ บางทีเราอาจจะทำไม่ถึงแบบนี้ด้วยก็ได้ แล้วมันเหมือนแบบมันตื้นตันตรงที่ว่า มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะค่ะ คือทั้งหมดเลยได้ร่วมกัน แล้วเราก็ร่วมกันทำบุญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ มันก็เหมือนแบบ เออ มัน มันดีนะ เราก็ได้บุญไปด้วยกันหมดเลย ทุกคนตั้งใจหมดเลยที่มาอะค่ะ
ครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในการมาร่วมพิธีบวช บรรพชาหมู่ อย่างอย่างที่ทราบกันดีว่าวันที่ห้าธันวานี่ก็เป็นวันพ่อด้วย แล้วก็วันนี้เราเราได้มีพิธีบรรพชาหมู่เพื่อบูชาธรรมกับหลวงปู่ของเรา โดยเฉพาะความรู้สึกตอนที่เราได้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 ถวายพระไตรได้ได้เอ่อเอาบาตรให้กับเอ่อผู้ที่บวชมันมันเป็นความประทับใจ แล้วก็ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆครับปลื้มปิติบอกไม่ถูกนะครับ อันนี้อันนี้ท่านไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ท่านไม่รู้หรอกครับ จริงๆแล้วทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์แววตาของทุกคนบ่งบอกถึงถึงความอิ่มบุญ จริงๆแล้วมันมันมันทำให้คนเราเนี่ยได้ได้เข้าถึง พุทธศาสนา อีกอีกอีกขั้นหนึ่งกับการที่เอ่อบางทีเหมือนพวกเราจะเหินห่าง จากธรรมะจากจาก พุทธศาสนาแล้วก็จากหลวงปู่ด้วยนะครับ วันนี้วันนี้พวกเราได้ได้ได้มีโอกาสซึมซับแล้วอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าธุดงค์ธรรมยาตรายิ่งที่ยิ่งใหญ่เข้าไปอีก เพราะว่ามีพระสงฆ์จำนวนเป็นพันๆรูปนะครับที่มารวมตัวกัน อันนี้เป็นบุญใหญ่บุญศักดิ์สิทธิ์ที่ใครได้มีโอกาสร่วมบุญครั้งนี้มันก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตของคุณแล้ว ครับ
ปลื้มปิติ กับงานนี้นะคะ ด้วยความที่ดิฉันเป็นผู้ประสานแล้วก็ติดต่อหาผู้บวชมาในการอุปสมบทหมู่ของธรรมกายด้วย ด้วยความที่เราศรัทธาและเคารพรักหลวงปู่สดมาตั้งแต่เกิด ด้วยความที่คุณเตี่ยก็เคารพรักหลวงปู่สดมาตั้งแต่ท่านเกิดเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนสองพี่น้องด้วยกันทั้งหมด โครงการนี้ดีมากๆค่ะ ตอนพิธีกรรมปลื้มปิติ มากๆนะคะ ก็ขนลุกตั้งแต่ วันปลงผม วันที่มอบบาตรวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะปลื้มปิติตอนพระใหม่ได้ออกจาก อุโบสถนะคะ เอ่อ ได้เห็นน้ำตาของญาติพี่น้องตั้งแต่วันปลงผมจนถึงวันนี้ ก็ยังมีคราบน้ำตากันอยู่ทุกท่าน แต่เป็นน้ำตาแห่งความปิติสุข ขอกราบนมัสการขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโย กราบขอบพระคุณทางวัดธรรมกายที่ได้มีโครงการดีๆอันนี้ขึ้นมานะคะ ทำให้ประชาชนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา บางท่านกินเหล้า ไม่ได้เข้าวัดเลย ก็ได้มาบวชในโครงการนี้ ถือว่าเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคตได้ แล้วสามารถทำให้ลูกหลานเด็กเล็ก ลูกหลานของผู้ที่มาบวชได้เข้าวัด ได้เข้ามาปฏิบัติธรรม ได้ใส่ผ้าขาว บางท่านไม่มีเวลาด้วยซ้ำที่จะเข้าวัด แต่วันนี้ทุกท่านต้องสละเวลามา เพราะคนในครอบครัวได้มาบวช
กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ติดตามรับชมคลิปข่าวจากบุญ News ในทุกๆช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านนั้นได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลก ไปพร้อมๆกับบุญ News ค่ะ